สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะ กลับมากันต่อใน Minecraft Ultra Hardcore นะฮะ ใน part ที่ 3 กันแล้วนะ เราเลือก Play Select World ไปเลยครับ เพราะมีอยู่โลกเดียวนะฮะ ผมเล่นอยู่โลกเดียว มาแล้ว ยังไงกันต่อดีครับ ถึงไหนแล้วย่างอะไรไว้เนี่ย iron นะฮะ เอาเดี๋ยวเก็บของไม่จำเป็นเข้าไปก่อน เก็บของที่จำเป็นเข้าไปก่อน diamond นะครับ โกอ แล้วก็ พวกเมล็ดนะฮะ pumpkin melon รางรถไฟมาทำไมวะ String แร่ เฮ้ย ยังไม่ได้กด shift เลย shift ค้าง shift ค้าง เก็บเพชร เก็บดินปืน ดินปืนนี่ดีเอาไว้ทำ TNT นะฮะ ขนมปัง รั้ว มาทำแมวอะไรวะเนี่ย โอเค ตรึงตรึง ตรึง ตรึงรางรถไฟมี4อันนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะทองคำของซอมบี้ ก็ไม่รู้มาทำไมเนาะ แต่ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เราต้องออกไปตะลุยข้างนอกนะ เพื่อไปหาอาหารนะ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เผา เหล็ก ให้หมดก่อนนะฮะ โอเค เราปิดถ้ำไว้ โอเค เปิดโลกกว้าง หลังจากที่ไม่ได้ออกมานานสักพัก เราจะไปตัดต้นไม้ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอไปครับไอ้นี่ก่อน pickaxe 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 เอ้ย ไม่ใช่ pickaxe ขวานนะฮะ ขวานเหล็ก อันนี้ก็ทิ้งไปนะฮะ เอาเก็บไว้ก่อน โอเค ไปเราไปตามหาขวาน ไป ตัดต้นไม้ ขวานเหล็กตรงนี้ก็มีม้านะฮะ ก็ดีเลยครับ เราอาจจะค้นเจอ saddle ในที่ที่นี้ก็ได้นะฮะ แต่ก่อนเนี่ย เราต้องไปตัดต้นไม้ก่อนครับ ตัดต้นไม้เอาอะไรครับ เจ็บ เจ็บ ตัดต้นไม้ เอามาทำไม้สตง stick เอามาเผื่อไว้อะ เผื่อไว้นะฮะ เผื่อว่า เรา ขุดถ้ำขุดอะไรอยู่แล้วไม่มีไม้เอามาใช้เงี้ย คือแล้วใน quest เรานี่จะต้องทำบ้านไม้ด้วยใช่ไหม ซึ่งอาจจะใช้ไม้เยอะมากนะฮะ ก็บ้านจะสวยไม่สวยเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ที่สุดเนี่ย ก็พอมีประสบการณ์มาบ้างในการทำบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกัน ว่าบ้านเราจะสวยเฉียบคมกันมากแค่ไหน เก็บไม้เก็บไม้ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยว ดูพระอาทิตย์มันอยู่ตรงไหนวะ ช่างมัน ช่างมัน ขอตัดต้นไม้ก่อน ขวานเหล็กนี่ตัดต้นไม้เร็วนะ ไม่เหมือนขวานไม้ที่เราทำตอนแรก ตัดต้นไม้ช้ามาก อันนี้ขวานเหล็กเร็วหน่อย แต่ถ้าเป็นขวาน diamond เนี่ย โอ้โห สับปรับปรับปรับต้นไม้หายทั้งป่า เวอร์ไปเวอร์ไป แล้วเมื่อไหร่ มันจะตกไอ้นี่ให้เนี่ย รู้สึกว่าต้นไม้นี้มันเป็นต้นไม้ใหญ่นะฮะ มันไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไปต้นไม้ทั่วไปมันจะมีแค่ นิดเดียวนะโคนเดียวเนี่ยโคนเดียวแบบเนี้ย โคนเดียวตัดขึ้นไป นะฮะแล้วพอตัดสุด แล้วมันก็จะมี นี่ มีต้นไม้เล็กๆเราสามารถเอาไปปลูกได้นะฮะ ไปเป็นต้นไม้ได้ เยี่ยม ตรงนี้ก็มีซูก้านะฮะเป็นน้ำตาลเราสามารถเอาไปทำ กระดาษ นะฮะเอาไปทำ ห้อง Enchant หนังสือ Enchant ได้เดี๋ยวเราจะทำเครื่อง นะฮะเครื่องกล ทำ ซูก้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอตัด ต้นไม้นี้เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ตัดโคนมันครับตัดโคนมัน นี่เราได้มาเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญนะเอาสามารถไปปลูกได้นะฮะ สามารถไปปลูกได้ โอเคงั้นเราจะ ตัดต้นไม้ให้หมดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะอย่าเจอ monster ก่อนเลยแล้วกันอย่ามืดก่อนนะ ขอตัดเยอะๆเลย เอาไปทำบ้านไม้ทำของไม้ทำ stick ไปทำนู่นทำนี่เดี๋ยวจะสำรวจเหมืองตรงนี้ให้หมดเลยนะครับอย่าให้เหลือกล่องสมบัติเราต้องได้ทั้งหมด ไม่ต้องกลัว monster ฐานมอนตรง monster นี่ทำลายให้หมดครับ อย่าให้เหลือ ตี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 ต้นไม้มันใหญ่มากต้องใช้ต้นหนึ่งต้องใช้เวลานานนะเนี่ย ไอ้ที่อยู่ข้างบนนี่ก็ต้องตีให้หมด เก็บให้เรียบ ถ้าได้ saddle นี่เป็นอะไรที่สุดยอด ได้ม้ามาเลี้ยงเลยอ่ะ ทีนี้ก็ แล้วมันจะให้ทำเชือกด้วยนะฮะซึ่งเราจะต้องหา slime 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 เฮ้ยจะมืดแล้วลืมไปฆ่าหมูเอาเนื้อ ฆ่าหมูเอาเนื้อก่อน ฆ่าหมูเอาเนื้อ ฆ่าหมูเอาเนื้อ พยายามอย่าฆ่าให้หมดนะเหลืออาจจะเหลือไว้แถวนี้ประมาณสัก2ตัวก็ได้ นะซึ่งตอนนี้มันมีกี่ตัว5ตัวแล้ว นายต้องเสียสละเพื่อมวลมนุษยชาตินะลูกหมู ในโลกนี้มีฉันคนเดียวเพราะฉะนั้นพวกนาย จะต้องเป็นอาหารให้กับฉัน เสียสละหน่อยเสียสละหน่อย วิหารหมด หิวเร็วมากนะฮะ กินกินกิน โอเค หมูแถวโน้นก็มี ตุนอาหารไว้ให้มากที่สุดนะฮะในเมื่อตอนใกล้จะไม่มี มันจะหายากนะฮะ ทุกทีครับอาหารหมดชิบหายบังเกิดทุกที อาหารจะไม่ค่อยมีหมูก็จะไม่ค่อยได้เห็น อะไรวะตัวอะไรวะ ฝนตก น้องหมูพยายามอย่าตีม้านะฮะเดี๋ยวค่าหัวใจมันจะลด ตรงนี้ก็เป็นม้านะครับม้าสีขาวอันนี้ม้าหลังดำม้าขาวแถวนี้มีม้าขาวเยอะเลย เป็นสัญญาณดี นะครับ อาจจะบ่งบอกด้วยว่านี่นะเทพได้กำเนิดมาเพื่อม้าขาวแก่มวลมนุษยชาติ อะไรประมาณนั้น แต่ผมไม่คิดอย่างนั้น ตอนนี้ไม่มีอะไรกินแล้ว ของกินเหลือน้อยมากอุ้ยมีวัวโอ้โหแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากครับมีแกะด้วย สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวแกะมาทำเตียงนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีที่ตัดขนแกะนะซึ่งเราจะต้องทำที่ตัดขนแกะก่อน แกะฝั่งโน้นใช่ไหมโอเคแถวโน้นเหมือนเป็นป่าชื้นด้วยนะ อาจจะมีสลาม อาจจะนะผมพูดว่าอาจจะ ตอนนี้ก็ไปก่อนแล้วกันหมูก็หมดดงแล้ว เข้าถ้ำ เข้าบ้านก่อน พยายามอย่าติดไฟหน้าบ้านหน้าถ้ำนะมันจะดึงดูด monster เข้ามา ซึ่งอาจจะทำให้บ้านเราชิบหายได้ ขึ้นขึ้นขึ้นไป นี่ปีนน้ำเจ๋งเปล่า ปีนน้ำขึ้นไปเยี่ยม แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ มีแสงไฟอยู่โอเค มาแล้วมาแล้วครับ ปิดบ้านให้เรียบร้อยมืดแล้วพอดี เผาเสร็จแล้ว iron 39 ชิ้นเก็บตอนนี้มี50กว่าชิ้นแล้วไม้ตอนนี้มีเยอะมากเยอะมาก ดีครับ มีไม้เยอะยิ่งดี เดี๋ยวเราเอามาทำ stick นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะ ไม้นี่ก็เก็บไปนะครับ เอา stick เก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาถ่านมาทำ torch ที่จุดไฟนั่นแหละครับ เอามาทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหลือ1อันก็ไม่เป็นไร อันนี้ของสำคัญเลยครับน้ำตาลนะ เก็บไว้นะครับ อะไรเก็บไว้อีกอันนี้เอาไปเผาเนื้อเราพอมีกินอยู่ลืมตักน้ำมาพระเจ้า ลืม โอเคไม่เป็นไรตอนนี้เรา เดี๋ยวเราไปขุดเหมืองลงไปต่อนะฮะ โอเคไปลุย เอ้ยไม่ดิเราจะทำไอ้นี่นี่ น้ำมันตรงนี้มันมีไง ตรงนี้มันมีน้ำ ขอพระเจ้า คุ้มครอง ขอพระเจ้าคุ้มครอง ขึ้นดิ ขึ้น เยี่ยม น้ำแหล่งน้ำมันอยู่ตรงนี้ หวังว่าคงไม่มีซอมบี้ เยี่ยม ตรงนี้ไม่มีแล้วสุดทางตันแล้ว น้ำเราก็ตักตรงนี้ได้เลยไหม เยี่ยมนะฮะ เราได้น้ำมาแล้วนะ โอเค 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 ตัดหิน ตัด ถ่าน ไม่ใช่หิน เอาถ่านมา ไปเผาทำทอสได้ เยอะๆเลย อย่าให้เหลือ ชั้นนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว Y 75 ซึ่งไม่ลึกมากนะฮะ ถ้าลึกจริงๆประมาณสัก20 10 อะไรประมาณนี้ลึกมาก เหมาะแก่การหาเพชรไดมอนด์ ตรงนี้ก็ตัดไป โอเค วางทอชไว้กัน monster เกิดแถวนี้ แล้วก็ทางนี้ก็ อาจจะมีเหล็กไหม มีเหล็ก ลึกเกินไปไม่ดีนะ โอ้ทางตัน โอเคครับ บอกแล้วได้เหล็กนิดหน่อย ไป ขุด เป็นกำไรกำไรละ กำไรละ เฮ้ย มีเหล็กอีก เยี่ยม ขุดไม้หมดเลย เย้เหลือ เหล็กเยอะ ยิ่งถ้าขุด มันสามารถทำอะไร เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างก็ ทำที่ตัดขนแกะก็ต้องใช้เหล็กนะ แล้วก็อะไรใช้เหล็กตรงนี้ใช่ไหมทางขึ้นบ้านเรา ขึ้นไงเนี่ย โอเค เราจะปิดทางนี้ไปนะครับ ปิดตายเลยครับ เราจะทำสวนแถวนี้นะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำที่ตักดินมาเว้ย ไม่ได้ทำ ที่ขุดดินจอบ เขาเรียกว่าอะไรอะเสียม แล้วก็ที่ตัด นี่ที่ฉาบนั่นแหละโฮอะโฮ ต้องทำสองอย่างนะฮะ ขุดยาวๆยิ่งดีนะ ยิ่งยาวเท่าไหร่ผลผลิตเราก็จะได้ปลูกได้เยอะมากขนาดนั้น มากเท่านั้นนะฮะ โอเค pickaxe iron แล้ว เร็วขึ้นไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ เห็นความเปลี่ยนแปลงระหว่าง pickaxe หินกับ pickaxe เหล็กนะฮะ เดี๋ยวลอง pickaxe diamond เดี๋ยวรู้จัก แต่เอามาขุดหินแบบนี้ไม่คุ้มกันนะฮะ เอาไปขุดพวก obsidian หรือขุดพวก อะไรที่มันขุดได้ยากๆนะฮะ ควรแก่การอย่างมากที่จะใช้ pickaxe diamond นะฮะ ครับ ตัดไปแป๊บหนึ่งนะฮะ มีธุระเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะลงไป ข้างล่างเลย ไป เฮ้ยตรงนี้มันบัง รำคาญ ตัดให้หมดเลย อาจจะเจอของดีก็ได้ระหว่างที่ตัด โอเคลงไป ลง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 ชั้นนี้ชั้นที่34แล้วนะถือว่า ลึก ประมาณหนึ่ง ตรงนี้เราสำรวจหมดแล้วเนาะไปไปไปวิ่ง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 เผื่อเจอของดีข้างล่างนี่ยังไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราจะไปกัน ข้างไหนที่เรายังไม่ได้ไปเราจะไปกันให้หมดเลย ตรงนี้ขุดไปแล้ว เป็นการวาง ไฟง่ายๆเลยนะฮะ ทางไหนที่ไปแล้วเราจะวางไฟไว้นะครับ ทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปก็จะไม่ได้วางไฟนะก็กูจะพูดทำไมนะ ปุ๊บ ทางใหม่ครับนี่คือทางใหม่ น้ำนี่มีประโยชน์มากนะมีประโยชน์อย่างมากถ้าเอาติดตัวไว้ มันสามารถ ช่วยเราในเวลาที่ เราโดนลาวานะแบบขุดไปปุ๊บลาวามาอะไรเงี้ย มันช่วยให้เราแบบ ดับไฟทันทีเลยไม่ต้องตาย ถ้าเลือดเราใกล้หมดมันไม่เหมือนพิษนะที่แบบใกล้ตายแล้วหัวใจใกล้หมด พิษก็ยังไม่หยุดรอให้หัวใจเพิ่มไม่ใช่นะลาวาลวกตายเลยครับ ไม่มีมารอไม่มีนะไม่มี โอเคได้เหล็ก เหล็กเยอะเหล็กเยอะ ไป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  แถวไหนยังไม่สำรวจโอ้แถวนี้มันรกเว้ยเปิดไฟหน่อยสิทำอะไรกันนั่น แถวนี้ยังไม่ได้สำรวจ ขุดไปนะฮะ อาจจะเจอของดีก็ได้ไม่มีเว้ย ยาแมงมุมเยอะแสดงว่ารก โหเหล็กทำไมมันสูงจังอะ ขุดเลยครับ ขุดเลย <laughs> ขุด เนี่ย logic Minecraft ขุดได้ขุดได้แม้กระทั่ง <laughs> ภาษาใต้ครับแม้กระทั่ง อยู่บนที่สูง เราก็สามารถขุดได้ ตรงนี้เป็นที่อะไรเอ่ยภาพ เหล็กอีกแล้วนะเนี่ยถ้าเจอเหมืองก็ดีแบบเนี้ยเจอเหล็กเดินเดินผ่านก็เจอเหล็ก ไปทางไหนก็เจอเหล็ก เหล็กเรามีเยอะพอสมควรแล้วนะฮะไม่ต้องหาเพิ่มแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วเรื่องเหล็กนะฮะ โอเคเราไปกัน แต่จะดีหน่อยถ้าเราตีหินเอ้ยเราตีเอาถ่านนะมันจะได้เลเวลด้วยนะครับ เข้าทางนี้สำรวจมาแล้วเนาะว่าลืมจดทางขึ้นบ้านเลยว่ะแล้วกูจะขึ้นบ้านได้ไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ บอกเลยว่า ถ่านชั่วโมงนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ อยากตามหา สมบัติมาก เดี๋ยวขุดถ่านไว้แค่นี้ก่อน พอแค่ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปตามหาสมบัติ หาทางไปใหม่ หรืออาจจะเจอ diamond ก็ได้ อาจจะเจอเหมืองใหญ่ๆ อยู่ข้างใต้ ถ้าเราเจอนะ ถ้าเจอนะ ปักไฟไว้ครับ กัน monster เกิด ทางนี้ไปแล้ว โอ้ลืม ทางนี้ยัง มีสมบัติให้ค่อยไหม ไปมาหมดแล้ว ตรงนี้ไปยัง ไปแล้วนี่ เพราะเราติดไฟไว้ ไปครับ ทางไหนมืดนั่นแหละ แสดงว่าเรายังไม่ได้ไป ตี เหล็ก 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 เยอะมาก เหล็กนี่มี60กว่าชิ้นแล้วมั้ง ใช่ไหม รวมยังไม่ได้รวมที่เผา เราเอาอะไรเผาไปนะ เนื้อใช่ไหม เนื้อหมู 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 เนื้อหมูติดมัน เนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อปลาอร่อยจัง <laughs> อุ้ย emerald เยี่ยม หายากนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร หายากครับ หายาก emerald หายาก เจอ emerald อีกแล้วนะครับ emerald อีกแล้วนะครับ2เม็ดติดต่อกันเลย ทางนี้ยังไม่ได้ไป ตันใช่มิชิมิ ทางนู้นมีอะไร ทางนู้นมีอะไรอ่ะ เราเป็นนักสำรวจ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ปักไฟไว้ กัน monster เกิด เหล็ก เหล็ก <laughs> ตกลงไม่พอใช่ไหม นี่ยังไม่พอใช่ไหมเหล็ก เจอเท่าไหร่ก็หาไง นี่ครับ Emerald ต้องสะกดเสียงให้ถูก Emerald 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 เอาไปทำอะไรไม่รู้ มันสามารถเอาไปแลกของกับ NPC ได้นะฮะ ซึ่งหายากมาก หายากไงวะ เดินมาก็เจอแล้ว <laughs> ปกตินี่ไม่ค่อยเจอนะฮะ ในแบบเดินมาหาใน เหมืองแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะฮะ แต่ถือว่าเราโชคดีนะ ได้ Emerald มาเลย แต่ยังไม่ได้ diamond เลย Emerald หายากกว่า diamond อีกนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจจากประสบการณ์ตรง ใครมาทำน้ำไว้ตรงนี้วะ อย่าให้รู้นะ ปิดน้ำไปครับ ทางนี้อาจจะเป็นทางเชื่อมไปไหนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีน้ำส่งลงมา แถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำรวจหมดแล้วนะ โอเค งั้นเราไปทางอื่น ค่า y เท่าไหร่ตอนนี้ 29 ตอนนี้ 28 เหมือนจะมี monster แถวเนี้ย นั่นไงเห็นซอมบี้ปะ In your head เออทางนี้มาแล้วไปทางอื่นครับ มีเพชรป่าวะ ไม่มีนะข้างบนข้างบนอะไรดูให้หมดนะ อย่าให้คลาดสายตากันเลยทีเดียว นี่มาแล้วมาหมดแล้วอะทางนี้ทางตันแล้วนะฮะคือเรามาหมดแล้ว อาจจะหมดแล้วนะเหมือง หมดแล้วแหละ ไม่ได้กล่องสมบัติเลยอะ อะไรกันนะเนี่ย นี่ฉันได้ของอะไรอะมีแต่ขนมปังกับทองเดมอนอีกเม็ดนึง แค่นี้หรือ มันยังไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะ เหมืองเนี่ย มันจะไปทางไหนต่อได้ ทางที่เราไปตอนแรกไงที่ยังไม่ได้ไป ไปทางนี้ไม่ทางนี้ตัน ไปทางนี้นะฮะ ทางนี้ตันอีกเหรอแล้วเรามาจากทางไหน เอาแล้วไง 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 กูงง เอากูงงกูหลงกูเงิบแล้ว เข้าทางนี้ ออกทางนั้นโอ้งงแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมคงจะงงผมขยับเมาส์เร็วหน่อยนะฮะ อาจจะงงนิดนึงงงเหมือนกันแหละ <laughs> ขึ้นทางนี้ป่ะวะ ทางนี้ไม่ใช่นะ คือเนี่ยมันจะงงอย่างเงี้ยแหละเราต้องจำให้ดีเวลาเรามาจากทางไหนเนี่ย เรามาจากข้างบนนี่หว่า ใช่เราขุดลงมาใช่เราขุดลงมาเนี่ย ใช่ไหม เราขุดลงมา เนี่ยทางนี้มันน่าจะ ทางเชื่อมไปไหนต่อได้ เพราะมัน ได้เสียงซอมบี้นะฮะ ทางนี้ไม่ใช่ครับ ขุดไปมั่วๆนะอันนี้ไม่ต้องเชื่อได้นะผมขุดไปเผื่อเจอทางสว่าง ท่านผู้ชมอาจจะทำก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่มีครับ เผื่อเจอทางทะลุต่อไปได้ อันนี้ก็ไม่มีนะก็ไม่มีแล้วนะฮะ เรามาจากข้างบนอะจำได้อย่างเดียวแต่ไม่รู้ช่องไหน น่าจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะ น่าจะอยู่ช่องข้างบนนั่นแหละ ใช่ไหม ข้างบนนู้นมาจาก ไหน นี่ ชิมิ กูมั่วแล้วไง กูมั่วแล้ว อ้าวมั่วแล้วเว้ย ฮึอุ ทางออกไม่เจอป่ะ คนหลงทางบิ๊กแอดเอ้ยช่วยฉันด้วย เรามาสรุปของวันนี้แค่ได้แค่ Emerald นะฮะ ซึ่ง Emerald ถ้าคิดตอนนี้มีประโยชน์ไหม ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์สำหรับเราในตอนนี้ มันสามารถเอาไปทำอะไรได้ไม่รู้ ตั้งแต่เล่นมาใน Minecraft ยังไม่รู้เลย Emerald ไปทำอะไรได้ในโหมดเล่นคนเดียวเนี่ย ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ ทางนี้ป่ะวะ อ่ะ 2 ครั้งแล้วเนี่ย รู้สึกตั้งอีกแล้วนะ อ่ะ ทางเชื่อม อาจจะเป็นทางเชื่อมไป ทางนี้ต่อหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ทางนี้ไม่ใช่ครับ อ้ว หลงทาง หลงทางช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไงขึ้นไปไงอะหลงทางมา10 นาทีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ปะ <laughs> ไม่ใช่ เอาไงดี เราจะต่อบล็อกขึ้นไปไหม สงสัยจะได้ต่อบล็อกขึ้นไปนะ ใส่จะได้ต่อบล็อกขึ้นไป ทำไงดีนะ โอเค เอางี้แล้วกัน เราจะต่อบล็อกขึ้นไปนะฮะ ซึ่งทำยังไงครับ จะเป็นการสอนไปเลยแล้วกัน สำหรับคนที่หลงนะฮะ คนที่หลงถ้ำ ต่อขึ้นไปเลยครับ เนี่ย ต่อบล็อกขึ้นไปเลย เวลาต่อบล็อกนะฮะ ให้เหลือที่ข้างๆด้วยนะ เพราะว่าจำหิน gravel ได้ใช่ไหมครับ มันจะร่วงลงมาทับเรานะฮะ เวลาเราขุดขึ้นไปเนี่ย ขุดขึ้นไปเนี่ย ต่อบล็อกขึ้นไป กระโดด กระโดดต่อ กระโดดต่อ แล้วปักไฟไว้ข้างๆนะฮะ แล้ว ตัดหินข้างๆ เวลาหิน gravel ร่วงลงมา เราจะได้เดินเข้าไปทางนู้นได้นะฮะ มันจะได้ไม่ทับเราตายนะฮะ โอเค ถ้าไม่มีแล้ว เราตัดไฟ แล้วก็กระโดดขึ้นไปต่อครับ เนี่ยฮะ เป็น step ของสำหรับคนกลับบ้านไม่ถูก ทางบ้านไม่ให้อภัย แม่ง หาทางกลับบ้านไม่ถูกเว้ย เจอดินแล้ว ถ้าเจอดินเป็นสัญญาณนะฮะ ว่าจะเจอลาวาหรือจะเจออะไร <laughs> ถ้าเจอลาวานี่ซวยเลยครับ แต่เราเอาน้ำมาอยู่นะ ไม่เป็นไร ขุด โอเค ดินเหรอ ดิน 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 นี่ขึ้นไป พื้นดินน้ำร่วงลงมาขึ้นไปเลยครับ โห มืดด้วยอ่ะ มืดด้วย ฟุบโอ้ยไม่มืดนะฮะ โอ้โหเรามาไกลนะเนี่ย เรามาไกล ทำอะไรดีอะ หาทางลงเหมืองเมื่อกี้เราอาจจะสำรวจ หมดแล้วแหละ นี่เป็นป่ามาริโอ ป่าเห็ดนะเป็นต้นมันจะเป็นต้นไม้เห็ด แล้วก็เดี๋ยวขอสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนเอ้ยโหยเกือบตกน้ำ หมูทางโน้นมีวัว อุดมสมบูรณ์ครับทางนี้ เจ๋งไปเลยอะ และอาจจะเจอหมู่บ้าน NPC ก็ได้นะถ้าเฮงหรืออาจจะเจอสลาม นี่เป็นป่าดิบชื้น นะครับ ป่าดิบชื้นอาจจะเจอสลาม ลูกบอลสลามนี่เอามาทำเชือกได้นะเชือกของสัตว์ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก ขุดรอกูด้วยรอกูด้วย พวกเจ้าต้องเสียสละ ไม่ใช่วรรณยุกต์และไม่ใช่ภาษาไทยอะไรทั้งนั้น เสียสละชีพ ชีวิตเสียสละชีวิต โดยเอาเนื้อมาให้ฉัน ตี ตรงโน้นเราเกิดที่นี่ที่ดีนะ เป็นที่ที่ดีมากๆอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างน้ำ สัตว์ ต้นไม้เหมือง ครบสูตรครับครบสูตร ถือว่าเราโชคดีมากนะฮะ กลับบ้านกัน เอาเนื้อหมูเอาเนื้อหมูมาอีก ฟึบฟึบ อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะไอ้ป่าเห็ดป่าอะไรเนี่ย อาจจะ ใกล้มืดแล้วนะฮะ ประมาณ4 โมงเย็นตะวันตกทางโน้น เอ้ย ตะวันตกทางโน้นครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรน่าสำรวจแล้ว โอเคไปกลับบ้านกับเมืองกันเราดีกว่า วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะได้แค่ รู้แค่ว่าสำรวจเหมืองหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปทำฟาร์มกัน เรามีเมล็ดเยอะมาก <laughs> ได้มาจาก ของไอ้นี่กล่อง โอเค ไปเนี่ยแหละบ้านย่อมๆขนาดเล็กของเราโอเคครับ JokerHIP เกมเมอร์ขอลาไปก่อนใน part ที่3 Ultra Hardcore Minecraft เนี่ย แล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้าถ้าใครมีคำแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะฮะเดี๋ยวจะ เอามาคิดดูอีกทีว่าจะอยากทำดีไหมอะไรที่อยากจะทำลองให้คอมเมนต์กันเข้ามานะสำหรับ part ที่3นี้โจ๊กเกอร์ฮิปขอลาไปก่อนนะฮะเจอกัน part หน้าบ๊ายบาย เฮ้ยอันดับแรกลืมเลยเราต้องกินอาหาร สับแม่มเลยโอเคครับคือแรกไก่ เราจะเสียบไก่ เสียบไม่ได้ เสียบเป็นสายนะ โอเคได้มา2ชิ้นพอ